นี่สูตรใดเนี่ย สอบหนึ่งใส่จักคู่ เก้า กะเอา ใส่เก้าหรือ 10 ใส่ 10
สวัสดีจ้า พ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทีมช่างสมหมายเพิ่นมารับเหมาสร้างรั้ว พิกัดอยู่ที่บ้านเทพคีรีหมู่ 6 บ้านของทีมช่างกะอยู่คุ้มเดียวกันนี่ล่ะค่ะ เป็นการทำงานสบายๆ ใกล้บ้านเจ้าของเนาะ ส่วนอัตราค่าจ้างเพิ่นคิดช่องหรือว่าบล็อกละ 1,200 บาท ก็เป็นราคามาตรฐานของช่างแถวบ้านเฮาเนาะค่ะ ในขั้นตอนนี้นายช่างเพิ่นกำลังขึงเชือดเอ็นทำแนวก่ออิฐ เพิ่นอธิบายว่ายามเฮาขึงเชือกแล้วจะเฮ็ดให้ก่ออิฐได้ตรงเป็นระเบียบสวยงาม แล้วก็ซ่อยให้ขั้นตอนการฉาบง่ายขึ้น ประหยัดปูนฉาบได้หลายค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่สนใจอยากจ้างเพิ่นแล้วก็ข้องใจว่าในราคาบล็อกละ 1,200 บาทนี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ เพิ่นอธิบายว่าหลังจากที่ตั้งเสาแล้วก็จะมีการเทคานก่ออิฐขึ้นไปอยู่ที่ความสูง 5 ก้อนเนาะ แล้วก็เททับหลัง ต่อจากนั้นก็จะจับเสี้ยมฉาบ แล้วก็ยังมีขั้นตอนการออกเชื่อมเหล็กเนาะค่ะ ตามแบบที่เจ้าของบ้านเพิ่นต้องการ เสร็จจากการออกเชื่อมแล้วก็จะเอามาติดรั้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จในราคา 1,200 บาท พี่ปราณก็จะถ่ายคลิปแยกออกมาตามขั้นตอนเป็นคลิปๆ ไปเนาะค่ะ เพื่อว่าจะได้บ่เป็นคลิปที่ยาวจนน่าเบื่อ พร้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องก็มาติดตามรับชมการทำงานของนายช่างในขั้นตอนการก่ออิฐบล็อกไปพร้อมๆ กันกับพี่ปราณได้เลยเนาะค่ะ สำหรับคลิปก่ออิฐบล็อคทำรั้วก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ปานมาจนจบ พ้อกันกับพี่ปานได้ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ